ค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาเตรียมตัวใส่บาตรนะคะนะ มีต้มหน่อไม้กับน้ำพริกกับทอดไส้กรอกค่ะ เดี๋ยวรอใส่บาตรอยู่หน้าบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวพระเพิ่นก็เริ่มมา เบิ่งนำข้างบ้านข่อยเด้อ นี่ค่ะ พระเพิ่นก็กำลังสิมานะคะ น้ำหมอกเต็มเลยค่ะ เบิ่ง โอ้ บรรยากาศบ่เห็นหยังแล้วค่ะ มื้อนี้คือสิแดดแฮงเนาะ น้ำหมอกกำลังเอาบ้านเฮา เบิ่งบรรยากาศนะคะ น้ำหมอกน้ำค้าง โอ้ แนมบ่เห็นหยังเลย อยู่ในกล้องนะคือแจ้งนะคะ คันมาออกมาอยู่นี่นะ มืด มืดว่าซั่น มีแต่หมอก พระเพิ่นกำลังมานะคะ มาใส่บาตรนำหนูเด้อ ค่ะ ก็มี ก็สิถ่ายแบบไหนดี อ่ะค่ะ มาใส่บาตรนำหนูเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวหนูเตรียมพระเพิ่นใกล้มาฮอดแล้ว มีพี่เกวลินนะคะ ฝากมาใส่บาตรนำเป็นเงิน 600 บาทเนาะค่ะเนาะ นั่นก็สิใส่ให้พี่เกวลินในมื้อนี้นะคะเด้อค่ะ สาธุบุญแล้ว วันนี้วันพระมารับบุญนะคะเด้อค่ะเด้อ น้ำผ้าหรือน้ำขาวค่ะ
ป้าถอน ป้าถอน ลุงมก ลุงมก
ป้าถอนลุงมก เดี๋ยวไปเบิ่งข้างหน้าเนาะค่ะเนาะ ก็พากันใส่บาตรซุมื้อค่ะบ้านเฮา แต่ว่าหมู่บ้านเล็กๆ นะ แต่ว่าก็ใส่ตามประเพณีของเฮาเนาะค่ะ มีหยังก็ใส่ไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มาพี่มา มาเร็ว เร็วๆ มาเยอะ โอ๊ย ตบ <laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห ดูหมอก หมอกเต็มเลยค่ะ บรรยากาศดีดี พ่อแบมมาเขาฟังยัง โอ้ย ข่อยย่านแดดเด้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ข่อยก็ใส่บาตรแล้วข่อยก็สิกินข้าวแล้วออกสวนกันเด้อ แดดฮ้อน ไปเอายามเช้าได้ส่ำใดก็เอาเนาะค่ะเนาะ จะออกสวนว่าซั่นค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เบิ่ง โอ้ย แดดเปรี้ยงๆ เลยค่ะ ฮ้อนหลาย